เรื่องใจอ่ะเป็นเรื่องสำคัญการที่เหมือนกับมหาลัยเนี่ยมีแรงที่จะจัดงานแบบนี้ให้กับน้องๆนิสิตนักศึกษาเรารู้สึกว่าการมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มันส่งเสริมชีวิตในมหาลัยมากๆเลยก็อิจฉาน้องๆค่ะ
สถานการณ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยส่งผลต่อความเครียดการใช้ชีวิตหรือว่าการเรียนของน้องๆความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็ทำให้จิตตกรู้สึกดาวรู้สึกเฟลรู้สึกอะไรต่างๆพอเราเข้าไปอยู่ในสภาวะเหล่านั้นเนี่ยเราจะพาให้ตัวเองกลับมาสู่สภาวะที่เป็นปกติสภาวะที่มั่นคงและเบิกบานได้ยังไงก็จะเป็นพื้นที่ที่จะให้เราได้มาเรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้กัน
สิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเราอยากให้เขาเนี่ยรู้จักตัวของเขาเอง รู้จักวิธีการที่จะดูแลสุขภาพใจของตัวเอง สิ่งที่จะเน้นก็คือว่าเน้นให้เขารู้จักจิตใจของตัวเอง รู้จักว่าสภาพใจของเราณตอนนี้อยู่ตรงไหน แล้วเรามีความจำเป็นต้องดูแลสุขภาพใจเราอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้แคนนี่ก็ได้พาทุกคนมาอยู่กับงาน HEAL JAI Festival 2024 ซึ่งคือเทศกาล Heal ใจแบบองค์รวม ที่จะช่วยให้คุณกลับไปรักและดูแลตัวเองอีกครั้งนะคะ โดยภายในงานจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจ ตามแคนนี่ไปดูกันเลย
สำหรับงาน HEAL JAI Festival 2024 มีกิจกรรมต่างๆ แบ่งออกเป็นธีมมากถึง 7 กิจกรรม ได้แก่ H Holistic Well-being การดูแลสุขภาวะองค์รวม เน้นกิจกรรมที่ดูแลทั้งกายและใจแบบองค์รวม E Embracing Self-Love โอบกอดความรู้สึก มุ่งเน้นการเข้าใจด้านในตนเองและคนรอบตัว A Art of Awareness ศิลปะแห่งการตระหนักรู้ ใช้ศิลปะเป็นสื่อในการตระหนักรู้และเติมเต็มโลกด้านใน L Live and Learn การเรียนรู้และพัฒนาด้านใน เน้นการพัฒนาด้านในตนเองผ่านการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ J Journey with Nature การเดินทางไปกับธรรมชาติ สำรวจตัวเองผ่านการเดินทางทั้งภายในและภายนอก A Aroma for Relaxation กลิ่นหอมเพื่อการผ่อนคลาย ใช้กลิ่นหอมเพื่อช่วยในการผ่อนคลายและเพิ่มการรับรู้ I Inner Sound เสียงแห่งดุริยภาพภายใน มุ่งเน้นการสร้างความสุขสมดุลและความสงบภายใน นอกจากกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นแล้ว งานนี้ยังมีเวทีเสวนา HEAL ใจ Talk จากศิลปิน ดาราที่จะมาให้เทคนิคการดูแลตัวเองทั้งกายและใจ ให้พร้อมรับมือกับความเครียดและความท้าทายในชีวิตประจำวันอีกด้วยค่ะ
อยากให้อาจารย์เล่าหน่อยค่ะว่า HEAL JAI Festival มี purpose อะไรคะในการจัด
ปัจจุบันนี้เรามองเห็นว่านักศึกษาเนี่ยอาจจะมีความเครียดนะครับหรือมีความวิตกกังวล มากขึ้นเรื่อยๆนะครับสิ่งที่จะเน้นก็คือว่าเน้นให้เขารู้จัก จิตใจของตัวเอง รู้จักว่าสภาพใจของเราณตอนนี้อยู่ตรงไหน แล้วเรามีความจำเป็นต้องดูแลสุขภาพใจเราอย่างไรบ้างประมาณนี้ครับ
อาจารย์คะ หนูสงสัยมาก ๆ เลยว่า ศูนย์จิตปัญญาศึกษาเป็นหน่วยงานอะไรและทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ศูนย์จิตปัญญาศึกษาเป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานอธิการบดีนะครับ มีหน้าที่ภารกิจสำคัญคือเรื่องของการศึกษา เรามีหลักสูตรของเราคือหลักสูตรปริญญาโทจิตปัญญาศึกษานะครับ แล้วก็เราก็มีจัดหลักสูตรฝึกอบรม เนื้อหาวิชาของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของมิติภายใน คือเรื่องของการศึกษาที่รู้เท่าทันตัวเอง เรื่องอารมณ์เรื่องความคิดเรื่องความนึกความรู้สึก ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับงานในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของ well-being หรือความสุขภาวะภายใน
ความสำคัญของงาน HEAL JAI Festival 2024 เนี่ยค่ะ มีความสำคัญอะไรกับนักศึกษาบ้างคะ
สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ทางมหาวิทยาลัยเนาะโดยทางกองกิจการนักศึกษานะคะ ร่วมกับทางศูนย์จิตปัญญาศึกษา แล้วก็ภาคีเครือข่ายเนี่ยตั้งใจเลยที่จะจัดงานนี้ขึ้นเพื่อให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยรวมถึงบุคลากรนะคะ ได้เข้ามาเรียนรู้จากเครื่องมือที่มีหลากหลายมากมายในการที่จะเอากลับไปฝึกฝนในชีวิตประจำวันของตัวเอง ในการที่จะสร้างความเข้มแข็งในจิตใจของตัวเองนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าจากสถานการณ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยส่งผลต่อความเครียดการใช้ชีวิตเนาะหรือว่าการเรียนของน้องๆ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้จิตตกรู้สึกดาวรู้สึกเฟลรู้สึกอะไรต่างๆเนาะพอเราเข้าไปอยู่ในสภาวะเหล่านั้นเนี่ยเราจะพาให้ตัวเองกลับมาสู่สภาวะที่เป็นปกติ สภาวะที่มั่นคงและเบิกบานได้ยังไงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะให้เราได้มาเรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้กัน
แล้วอยากให้อาจารย์ให้กำลังใจกับน้องๆวัยเรียนให้หน่อยค่ะ
น้องๆมหิดลเนี่ย ได้ชื่อว่าเป็นนักศึกษาที่ให้ความสำคัญกับการเรียนมากๆ บางทีพอเราทุ่มเทใจทุ่มเทกายของเราไปกับเรื่องใดมากๆเนี่ยแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฟลเนาะ <laughs> รู้สึกเสียใจ เราก็จะกลับมาต่อว่าตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากจะให้กลับมารักและใจดีกับตัวเอง อาจจะพาตัวเองไปพักผ่อนไปเดินชมนกชมไม้หรือว่าไปคุยกับเพื่อนให้เราได้ผ่อนคลายสบายจิตใจเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วเราก็ค่อยกลับมาโฟกัสกับการเรียนหรือว่าการงานของเราใหม่
จริงๆแล้วปัญหาเป็นเรื่องปกติเนอะซึ่งมันจะเข้ามาหาเราเมื่อวันใดวันหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนอะแต่เมื่อใดที่มีปัญหาเข้ามาเนี่ยอยากจะให้ น้องๆเนี่ยระลึกไว้ว่าแล้วในที่สุดปัญหามันก็จะผ่านไปนะครับ เพราะฉะนั้นอดทนนิดนึง เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นครับ
ให้น้องๆรู้เท่าทันว่าความคิดความรู้สึกอะไรที่ทำให้เราเสียกำลังใจ มันไม่ใช่ความจริงครับมันเป็นความคิดของเราเอง และเราก็ไม่ได้มีความคิดแบบนี้ตลอด เราไม่ได้รู้สึกตัวเองแย่ตลอดเวลา ถ้ารู้จักเท่าทันว่าตอนนี้อารมณ์ความคิดที่แย่ๆมันเป็นแค่ ปรากฏการณ์ถ้าเราไม่ไปยึดถืออะไรกับมัน เรารู้ทันมัน เราก็จะกลับมาเป็นคนปกติและมีกำลังใจนะครับกำลังใจอีกอันหนึ่งก็คือว่าน้องๆต้องยอมรับว่าการเรียนมันมีความยุ่งยากซับซ้อน มันมีความสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง มันเป็นเรื่องของผลการเรียน ผลการเรียนมีปัญหา ไม่ได้แปลว่าน้องมีปัญหา โดยเฉพาะยิ่งเรามาเข้ามหิดลได้แล้วเนี่ย มันผ่านการกรองมาว่าเราดีพอที่จะเรียนต่อจนจบ มาเรียนเพื่อ improve ไม่ใช่มาเรียนเพื่อ prove ไม่ใช่มาเรียนเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ถ้าพูดภาษาให้เข้าใจใช่ว่า สอบตกแต่ไม่ใช่คนล้มเหลว เป็นคนละเรื่องกัน สอบตกก็ซ่อม สอบแก้เกรด ไม่ต้องสอบแก้ตัว
ผมอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าคนเราทุกคนเนี่ยมีคุณค่าอยู่ในตัวเอง เราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร แล้วถ้าถึงเวลาที่เรารู้สึกเรามีปัญหาทางด้านสุขภาพใจ หรือเราไม่รู้จะไปปรึกษาใครเนี่ยบางทีการหันหน้าหาผู้ใหญ่ หรือการปรึกษาผู้รู้ไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาจิตแพทย์ หรือเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการช่วยเราได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าเก็บความไม่สบายใจไว้เพียงลำพัง ลองหันหน้าปรึกษาคนอื่นบ้าง ผมเชื่อว่ามันน่าจะพอช่วยกันได้ครับ
อยากถามพี่แพทว่ารู้สึกยังไงที่ได้มางานนี้คะ
บอกตรงว่าอิจฉาน้องๆรุ่นนี้มากเลยค่ะเพราะว่าเรื่องใจอ่ะเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วเนาะแล้วก็การที่เหมือนกับมหาลัยเนี่ยมีแรงที่จะจัดงานแบบนี้ให้กับน้องๆนิสิตนักศึกษาอะไรเงี้ยคือเขารู้สึกว่าดีใจแทนน้องๆมากกว่าเพราะว่านึกย้อนไปตอนที่เราเรียนก็แบบเรื่องสุขภาพใจอาจจะไม่ได้หนักเท่าทุกวันนี้แต่เรารู้สึกว่าการมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มันคือแบบ มันส่งเสริมชีวิตในมหาลัยมากๆเลยก็อิจฉาน้องๆค่ะ
ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานค่ะ เพราะว่างานนี้มันเป็นเรื่องของการดูแลด้านใน ก็คือด้านในใจของเราเนี่ยค่ะ แล้วทีเนี้ยในส่วนของน้องๆในมหาวิทยาลัยเนี่ยบางครั้งเนี่ยประสบการณ์อาจจะยังไม่ได้เยอะมาก มีโอกาสได้มาแบ่งปันต้นทุนที่ตัวเองมีให้กับน้องๆ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็มีคุณค่าค่ะ
ก็รู้สึกดีครับเพราะว่า วัยมหาลัยเนอะเป็นวัยที่แบบสับสนหลายอย่างเรื่องเรียนด้วยฮอร์โมนด้วยแบบมันทำให้เราแบบ เออชีวิตมันรู้สึกมันยากอ่ะก็ถ้ามีคนมาพูดคุยเรื่องการจัดการจิตใจมันก็น่าจะช่วยให้ มีวิธีจัดการกับความทุกข์ในใจที่มีได้ครับ
จริงรู้สึกเป็นเกียรติมาก แล้วก็รู้สึกขอบคุณมาก แต่พอมาถึงก็รู้สึกว่าสนุกมาก เพราะว่าแอบไปนั่งทำกิจกรรมต่างๆมาด้วย ก็รู้สึกว่ามันความรู้ก็ดี หรือว่ากิจกรรมที่อยู่ตรงนี้ก็ดี มันทำให้เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง แล้วก็มาทำสนุกดีค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็น guest ก็จะมาทำงานอย่างเดียว แต่แอบร่วมงานก็สนุกมาก
เป็นกิจกรรมที่ดีมาก ๆ เลย เพราะว่านอกเหนือจากการเรียนเรื่องของการศึกษาแล้วเนี่ยปัจจุบันเรื่องของการมีสุขภาพจิตใจที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เพราะสมัยนี้เราพบว่าคนซึมเศร้ากันง่ายเนาะตั้งแต่การเป็นนักศึกษาก็เริ่มซึมเศร้ากันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทางคณะทางมหาลัยเนี่ยได้สนับสนุนให้มีกิจกรรมในการที่เรามาเริ่มดูแล หรือมาเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ที่จะดูแลจิตใจตัวเองก็เป็นเรื่องที่ส่งเสริมและสนับสนุนอย่างยิ่งครับ
อันดับแรกเลยก็อยากขอบคุณสถานที่ก็คือมหิดลก่อนเนาะที่เปิดพื้นที่ให้กับน้องๆนะคะ ซึ่งก็มันน่าจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ทำให้น้องๆได้เจอเครื่องมือในการดูแลใจในการฮีลใจนะคะ แล้วก็มันน่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับน้องๆด้วยสำคัญที่สุดก็คือน้องๆได้มาฟังเรื่องราวแรงบันดาลใจของพี่ๆศิลปิน พี่ๆที่เขามาแชร์ให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของชีวิตเราไม่ได้ต่างกันเนาะเราต่างเจอเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีในชีวิตนะคะแต่ว่าเหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวเราแล้วมันก็ทำให้เราเติบโตแล้วก็เป็นเราได้ในวันนี้
ก่อนวันงานเป็นผู้จัดแล้วก็เตรียมพร้อมเนี่ยก็ตื่นเต้นนะแล้วก็มีแบบมีพลังใจอ่ะแต่พอได้มาวันงานเนี่ยเรารู้สึกมีพลังแล้วก็ประทับใจทั้งแบบผู้ที่มาจัดมามีภาคี 30-40 กว่าองค์กร แล้วก็ประทับใจบุคลากรแล้วก็นักศึกษาที่มาในวันงานมาแบบมาเยอะเลยแล้วเชื่อว่าหลังจากวันงานเนี่ยน่าจะได้ขยายผลแล้วก็สามารถดูแลเรื่องสุขภาพกายใจแล้วก็เรื่ององค์รวมมาได้อย่างต่อเนื่องครับ
มีเทคนิคการฮีลใจตัวเองยังไงบ้างคะ
หาแบบว่าซีรีส์หรืออนิเมะสนุกสนุกดูค่ะ ไม่ก็นอนไปเลย
เป็นการกลับบ้านค่ะ แล้วก็เล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนๆ
ของหนูเป็นดูศิลปินกับคุยกับพ่อแม่ค่ะ
อ่านนิยายแล้วก็กินค่ะ
การได้นั่งคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็กินของอร่อยๆครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไปออกกำลังกายกับเพื่อนค่ะ หรือบางวันถ้าเพื่อนไม่ว่างหนูก็จะนั่งฟังเพลงอยู่ในห้องค่ะ แล้วก็บางวันก็ต้องอ่านหนังสือค่ะ ช่วงที่ใกล้สอบ
วิธีการฮีลใจของหนูนะคะ ก็คือนั่งดู YouTube แล้วก็ฟังเพลงในห้องค่ะ
การดูซีรีส์แล้วก็การฟังเพลงเพื่อผ่อนคลายความเครียดค่ะ
ของกินค่ะแบบเหนื่อยๆก็กินของหวานอะไรอย่างนี้น้ำหวานค่ะ
เล่นกับตุ๊กตาค่ะ น่ารักดี
สิ่งที่ได้จากการ Workshop นี้นะคะ ก็คือการที่ได้อยู่กับตัวเองค่ะ
ได้หันกลับมารักตัวเองมากขึ้นค่ะ ได้ขอบคุณตัวเองที่เรามาอยู่ถึงทุกวันนี้ได้
ได้เข้าถึงตัวเองมากขึ้นค่ะ รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ ได้อยู่กับธรรมชาติค่ะ
ก่อน Workshop เนี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบตนเองก็คิดว่ารู้จักตัวเองประมาณนึง แต่พอเหมือนได้มาลอง Workshop แล้วเหมือนได้แบบค้นหาตัวตนจริง ๆ ของเรา มันก็แบบอ๋อรู้สึก รู้จักตัวเองมากขึ้นประมาณนี้
แล้วก็ทำให้รู้จักเพื่อนมากยิ่งขึ้นค่ะ แบบแชร์ประสบการณ์กัน
แล้วสุดท้ายอยากให้พี่แพทฝากถึงน้องๆวัยเรียนหน่อยค่ะ ให้กำลังใจหรือว่าให้ advice อะไรก็ได้ค่ะ
คงจะอยากอวยพรแล้วกันค่ะว่าให้น้องๆแบบใช้ชีวิตให้สนุกให้เต็มที่ แต่ว่าอย่าลืมแบบมีเกราะป้องกันหัวใจตัวเองเยอะๆ ฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆ อย่าให้เสียงภายนอกมันทำให้ตัวตนของเราไขว้เขวหรือรู้สึกแบบตัวเล็กลงเพราะสังคมภายนอกค่ะก็อยากให้แบบสร้างเกราะหัวใจให้แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆค่ะ
ฝากถึงน้องวัยเรียนค่ะ เนื่องจากว่าตอนเรียนเนี่ยมันมีอะไรมากมายให้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นเส้นทางมันไม่ราบเรียบหรอก มันจะมีเส้นทางยากๆ เหมือนจินตนาการว่าเรากำลังเดินทางบนรถกระบะขึ้นเขาอะไรบางอย่างอะไรแบบนี้ ทางก็จะแบบโคลงเคลงบ้าง แต่บางครั้งการนั่งอยู่ในรถแบบนั้น เราก็ยังมีความ joy เนาะ เหมือนเราหันไปมองเพื่อนหัวโยกไปโยกมา นั่นแปลว่าหนึ่งคือมือเราต้อง grip เราต้องมี grip ที่แข็งแรงเรารู้จะเกาะตรงไหน และสองคือเราต้อง flexible มากพอด้วยหูใครจะไปนั่งตัวแข็งๆบนรถนั้นคอเคล็ดนะคะ เพราะฉะนั้นมี grip ที่มั่น แล้วยอมให้มันยืดหยุ่น ให้มันเจออะไรให้มันแบบ bumpy หรือว่าอะไรอย่างงี้บ้าง แล้วหา enjoyment จากมัน เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันสนุกดีมองให้มันสนุกมันก็สนุกได้
ก็คือเหมือนการ find joy in the journey
ใช่ใช่เลย
ให้เชื่อว่านะครับ วัยของการเป็นนักศึกษาคือวัยที่เราต้องเปิดโลกครับนะอย่าอยู่แต่อุดอู้อยู่ใน digital world ฮะออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ เช่นมางาน HEAL JAI Festival ไปทำกิจกรรมเยอะๆนะเป็นภูมิต้านทานที่ดีที่จะทำให้เราเนี่ย มีอารมณ์ที่ดีมี EQ นะครับแล้วก็มีการค้นหาตัวเองมี Purpose ในการที่จะ เป็นคนเก่งคนดีต่อไปในสังคมครับ
จริงๆแล้ววัยเราเป็นวัยสนุกนะคะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ให้มีความสุข เรียนรู้ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตนะคะจอยกับมันสนุกกับมันนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเติบโตทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นจากวันนี้ไปจนถึงวันข้างหน้าค่ะ เป็นการเรียนรู้ทั้งหมดนะคะ ไม่มีความว่าพ่ายแพ้ ไม่มีความว่าผิดพลาด มีแต่การเติบโตแล้วก็การเรียนรู้ค่ะ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศภายในงาน HEAL JAI Festival 2024 ของมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองค่ะ และเพื่อนๆ คนไหนที่มีวิธีการแก้เครียดหรือ heal ใจและอยากแชร์กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ไม่แน่วิธีของเพื่อนๆ อาจจะเป็นวิธีที่จะช่วยหลายๆ คนในการ heal ใจตัวเอง ก่อนจากกันไปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง We Mahidol ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน